ซื้อจริง ไม่ได้สร้างภาพ โหงวเฮ้งทำคนเป็นพ่อภูมิใจ แอบซื้อบ้านหลังใหญ่ให้พ่อเท่ง หลังมีหลานคนแรก ทำเอาคนเป็นพ่อแม่ยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวงานนี้สำหรับเท่งเถิดเทิงและภรรยาสุดที่รักมาลา เพราะว่าล่าสุดลูกชายคนโตน้องโหงวเฮ้งได้แอบทำเซอร์ไพรส์ซื้อบ้านหลังใหม่ให้พ่อแม่โดยทางด้านของคนเป็นแม่ที่ได้โพสต์แคปชั่นคลิปและอวยพรลูกชายไว้ว่าพี่เฮงแอบซื้อบ้านเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ ขอให้ลูกเฮงๆรวยๆ เห็นลูกทำงานหาตังค์ซื้อบ้านเอง แม่กับพ่อก็ภูมิใจ ซึ่งบ้านแค่มองจากภายนอกก็เห็นเลยว่าหลังใหญ่มากและสวยน่าอยู่มากด้วย ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับเท่งเถิดเทิง รวมถึงบอกว่าภูมิใจแทนคนเป็นพ่อแม่จริงๆ ที่มีลูกชายน่ารักกตัญญูแบบนี้ ขณะที่โหงวเฮ้งก็ออกมาโพสต์ภาพบ้านและรถหรูให้เห็นแบบชัดๆ พร้อมบอกว่าบ้านหลังแรก coming soon ใกล้ความจริงแล้ว ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก โหงวเฮ้งลูกชายคนโตเท่งเถิดเทิง พร้อมด้วยน้องสาวอีก2คนคือน้องเวิร์กพอยต์และน้องพลอย ทำคลิป3พี่น้องนานๆทีจะรวมแก๊งมาตอบคำถาม นอกจากเผยเรื่องราวแต่ละคนอายุเท่าไหร่พี่ชายคนโตอายุ 25 น้องสาวคนรองอายุ 20 และน้องคนสุดท้องอายุ 18 พร้อมทั้งเผยเรียนที่ไหนอนาคตอยากทำอาชีพอะไรแล้วยังเปิดใจความรู้สึกเป็นลูกดาราใช้ชีวิตลำบากไหมก่อนลูกๆจะตอบคำถามพ่อเท่งรีบบอกขอตอบแทนเลยว่าโคตรสบายเลย แต่ยุคนี้ยุคโซเชียลก็ถูกจับตาทุกอย่าง น้องเวิร์กพอยต์เผยความรู้สึกถ้าเป็นเรื่องการใช้ชีวิตก็ไม่ลำบาก แต่ถ้าเป็นผลเรื่องโซเชียลก็มีบ้างส่วนเรื่องสังคมเพื่อน เราก็เลือกคบเพื่อนอยู่แล้ว ก็จะไม่มีว่าทำไมเป็นลูกตลกต้องอย่างนั้นอย่างนี้ พอเข้ามหาวิทยาลัยก็ไม่เจอเรื่องพวกนี้แล้ว ส่วนน้องพลอยยอมรับมีผลกระทบเล็กน้อย เพราะคนรู้จักเราผ่านคุณพ่อก็จะถูกจับตาเป็นพิเศษ ด้านโหงวเฮ้งบอกว่าส่วนตัวเองก็รู้สึกเฉยๆ ตัวเองเป็นผู้ชายไม่อะไรมาก แต่ช่วงม.ปลายเข้าปีหนึ่งจะมีบ้าง คนจะชอบพูดเป็นลูกเท่ง ต้องสบายอยู่แล้วเป็นแรงผลักให้เราต้องรีบทำอะไร ให้เป็นชิ้นเป็นอัน พ่อแม่เลี้ยงมาไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรอยากได้โทรศัพท์แล้วซื้อให้ไม่ใช่ ช่วงม.ปลายก็ได้เงินไปโรงเรียนคนละ100เหมือนคนอื่น น้องเวิร์กพอยต์กล่าวเสริมว่าการที่คนบอกว่าอยากได้อะไรก็คงได้เป็นลูกตลก จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นบางทีก็ได้เงินไปโรงเรียน 40 ด้วยไม่ถึง100ก็มี ด้านพ่อเท่งยืนยันว่าลูกพูดจริง เพราะถ้าเลี้ยงลูกแบบคนมีตังค์อนาคตลำบากแน่นอนทุกคนอยากได้เงินต้องทำงานเอา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ